ค่ะจะมาถ่ายคลิป
ถ่ายยังคะ
ถ่ายแล้วค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะไปดูเชื้อเห็ดเห็ดฟางกันนะคะ ว่ามันจะสวยหรือเปล่า ไปค่ะ
มีคนมาชม
อันนี้เราจะมาชมนะคะ โครงการปลูกเห็ดของโรงเรียนบ้านทุ่งกลางของเราค่ะ
ครั้งเดียว
เราสิไปเบิงว่าเห็ดเห็ดเฟียงเฮานี่มันเกิดไป
<laughs> ระวังนางฟ้าว่าหันนางฟ้าเข้าไปนี่โรงเห็ดนางฟ้าค่ะโรงเรือนนางฟ้าเห็ดนางฟ้า
ว่าหันใส่เกลือสนยางมาได้ค่ะ อันนี้เปลี่ยนแล้ว
ก็ดีเลยล่ะ
ว่าได้นี่อยู่เด้ครับว่าได้
ผมว่าเอาไปเลี้ยงกันโอ้ยใครจน
กินจนล่าวันนี้
จนเปิดเหรอ
โอ้ยฝนบ่ตกมือเดียวก็แห้งอีหลีตัวนี้
วัดทุไตเท่าใครเองล่ะ
ปล่อยมันธรรมชาติ
นี่ค่ะกำลังเป็นตุ่ม
เออ
กำลังเป็นตุ่ม
โอ้เขาจะเป็นแบบ
เป็นตุ่มแล้วค่ะ
เลี้ยงเนี่ยบัดเนี่ย
นี้เลยตัวนี้
ตุ่มขาวๆที่กำลัง
เนี่ย
อันนี้เป็น
จะเกิด
โครงการอันนี้
บกเนาะ
เป็นตุ่มเล็กๆนะไหมคะ
โครงการน้ำกันกับปันเห็ดนางฟ้าว่าหันนะครับ
ตุ่มหน่อยๆตะปอแตะแปะ มันจะเป็นตุ่มตะปอแตะแปะตุ่มน้อยๆค่ะ
เอามาเหมือนครับ
ค่ะขาวๆน้อย
คือขี้ไก่ขางเหมือนว่า
อีกอีกจักมือเหรอครับอีกจักมือก่อนมันจะออกกันเนี่ย
อีกประมาณสามวันค่ะแต่ตอนนี้มันเป็นตุ่มน้อยๆนะไหมคะ
สามมือครับ
เป็นเด็กน้อยอยู่ เป็นเบี้ยเห็ด
อีกสามมือมามึงเลยครับเนี่ย
นี่ค่ะเป็นตุ้มนี่สิค่ะนี่ก็ตุ้มน้อยๆเนี่ย
โอ้ตัวตัวนี้ผสม
ค่ะมันจะเป็นตุ่มค่ะ
ตัวนี้ผสมดินให้ดินดิน
สำหรับ สำหรับอีพ่อหนูขายโลละร้อยค่ะพ่อ
ดินมันค่ะ
บ่เป็นหยัง
พิเศษก็โมค่ะ
ดินมันค่ะ
ก็ให้ลูกสองร้อยไปเลย
กากมันขี่มัน
นี่แหละน่าจะน่าจะไม่เกินสามวันมันก็จะขึ้นดอกไง
อ่าอันนี้มันไม่เกี่ยวมันเอาเขาเจ้าหยังเห็ดดิน ดินผสม
ขี่มันไหมคะ
ขี่มันค่ะ
ขี่มันผสมเนี่ย
มัน
นี่ไหมครับพ่ออายุถนนนี่นี่นี่
อ๋อกากมัน
กากมันค่ะ
กากมัน
ผสมเชื้อเห็ด
นี่แหละมันก็จะ
เขาเอาคลุกกัน
ประมาณสามมือค่ะ
มันใส่ยูเรียน้ำบ่
เห็ด
ใส่ค่ะใส่ใส่ค่ะใส่
ยูเรียวาน
เห็ดเห็ด
ยูเรียเพราะว่าต้องเลี้ยงมันค่ะ
วานล้อมพื้นแม่ยูเรียวาน
ยูยูเรีย
เอ็นแล้วก็เขาเจ้าใส่พวกไอ้ น้ำมักสักดา เห็นไหมน้ำมัก
น้ำหมักว่าได้ใส่ค่ะอันนี้เขาใส่แต่ยูเรียกับขี้งัวค่ะ
อันนี้ยูเรียวานเลย กับห้ำ
ตาก
กับห้ำค่ะ
อ่อน
เห็ด
กับห้ำ
เห็ดฟาง เห็ดฟางเห็ดฟางโผ เพราะมันเกิดจากฟางเอาฟางมาโผ
เพิ่นว่าถ้าฟางลงไปมันจะเป็นเชื้อราไหมคะ
แต่หมู่หนึงเฮ็ดน่ะ
แน่นแน่นแน่นพ่อพ่อมันขึ้นจังน้อยฟาง
ตะกี้เพิ่นเอา
มันที่มี
เฟี้ยงยำใส่กระบะเนาะ
ตะเกาเฮ้าแมนค่ะตะเกาอันนี้
มันจะมีพวก
ยำใส่กระบะ
มันทำให้ไหมค่ะ
มันจะมี
เพราะมันเป็นขี้มันไหมค่ะ
ถ้าเขาเอานี่ใส่ มันจะเป็นคือกระดาษเยื่อเป็นกระดาษเยื่อราจับแล้วก็เน่า
ค่ะ แมนมันสิบ่ดอกมันสิบ่เป็นดอกแล้ววะ
เอ้พ่อพ่อเห็นกำลังนี่เดินเชื้อเนี่ยพ่อเป็นเศษเนี่ยพวกเชื้อราพวกมันจะไปกิน
แมน
กินแล้วก็เน่า
พวกหนูต้องตัดวันนี้ค่ะตัดใยมันก่อน แล้วค่อยโคะอันนี้
ว่าจะเปิดภาพครับว่าจะเปิดทาง
บัวค่ะบัวเปิด
อันนั้นบ่แม่นอัน
พุดอันนี้เลยค่ะ
มากัน
จอบเอา
ตำแยใหญ่บ่คุณครูพิกุล
จอบเอาใช่ จอบเอาแล้วเทแล้วเท
แต่ว่าใหญ่บ่ใหญ่ค่ะ
แม่นเด้เนาะ
ไปจกเอาค่ะ
อันที่เป็นหน่วย
แต่ว่าใหญ่บ่
ห้ามเปิด
ใหญ่ๆที่เพิ่นเอาไปขัวแม่
ค่ะถ้าถ้าเบิ่ง
ถ้าเปิด
แม่น
เพราะว่า
มันเฮ็ดยาก
บ่แม่นลือวะ
มักมักตำแย
เพิ่นว่า
แมงบงค่ะ
หมาปุ้ย
แมงบง
ตีออกแล้วจก
ค่อยๆจอบแล้วก็จก
จอบ
ห้าม
โอ้แม่
แล้วจก
วะ
มงคลตัวนั้น
ค่อยๆพี่
เต็มเลยนะคะ
คุณครูอั่นเพิ่น
แปลงสุดท้ายได้ทั้งขี่งาม
อืมวันจันทร์
ผู้นั้นเจ็บกับ
วันจันทร์ค่ะ
กับพันลม
มันกะโมงค่ะ
ไป
ดีดี